ฟิลเหมือนแต่งงานแห่ยินดีเพียบ เป็นโมเมนต์ที่ก็ทำเอาค่ะ คนบันเทิงต่างแห่ร่วมคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามกันเลยล่ะค่ะ หลังจากนางเอกสาววาววา ณิชชา ได้โพสต์คลิปคล้ายอยู่ในพิธีงานแต่ง ในมือถือช่อดอกไม้ แถมมีฟิลสวีทปนอบอุ่น กับการมีแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้ายกระแทกตาเต็มๆ อีกด้วยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นค่ะ วาววา ณิชชา ก็ได้ออกมาเผยว่าจะลั่นระฆังวิวาห์กับหวานใจเฮนรี่เรนในอีก 2 ปี และก็จะมีการจัดงานแต่งทั้งที่ไทยและนิวซีแลนด์ จนกระทั่งล่าสุดค่ะ 17 ตุลาคม 2565 นางเอกสาววาววา ณิชชาค่ะ ก็ได้เผยโมเมนต์สวีทกับคลิปวิดีโอสั้นๆ ที่เจ้าตัวสวมชุดเดรสตัวสวย ยืนเคียงคู่กับหนุ่มหล่อในชุดสูทรวมถึงคนในครอบครัวของฝ่ายชายที่ร่วมเฟรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ในมือถือช่อดอกไม้ และบนนิ้วนางก็สวมแหวนเพชรเม็ดโตอีกด้วย เป็นฟิลเหมือนแต่งงานและแปะแคปชั่นเป็นรูปหัวใจก็ทำเอาค่ะเพื่อนพ้องคนบันเทิงแห่ร่วมยินดีกันอย่างล้นหลามกันเลยล่ะค่ะการปล่อยคลิปฟิลเหมือนแต่งงานของนางเอกสาววาววา ณิชชา